สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใหม่ชาแนลค่ะ วันนี้ใหม่มีต้นกระแตไต่ไม้มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ต้นกระแตไต่ไม้มีชื่อท้องถิ่นเรียกว่าใบหูช้าง หรือสไบนางนะคะ จัดเป็นพืชไม้ล้มลุกจำพวกเฟิร์นที่เลื้อยเกาะอยู่ตามต้นไม้หรือตามก้อนหินโขนค่ะ จะชอบอยู่ในที่ที่มีร่มเงาหรือแสงแดด หรือตามชายป่า ลำต้นจะทอดนอนยาวได้ถึง หนึ่ง เมตร ส่วนลำต้นมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองถึงสาม เซนติเมตรค่ะ ขยายพันธุ์ได้โดยวิธีใช้เหง้าหรือสปอร์ค่ะ มีเขตการขยายพันธุ์อยู่ในประเทศอินเดีย ศรีลังกา พม่า จีนตอนใต้ และประเทศไทยค่ะ เลื้อย จะขึ้นอยู่ตามโขดหินแบบนี้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สรรพคุณของกระแตไต่ไม้ เหง้ามีรสจืด สรรพคุณเป็นยา ช่วยสมานคุมธาตุ ช่วยบำรุงโลหิตได้ด้วยค่ะ ใช้เหง้าต้มกับน้ำดื่ม ช่วยรักษามะเร็งปอดและรักษาโรคปอดพิการได้ด้วยค่ะ และยังมีสรรพคุณอีกมากมายค่ะ หรือใช้เหง้าช่วยขับฤดูของสตรี ใช้รากและแก่นใช้ต้มกับน้ำดื่ม ช่วยแก้อาการประจำเดือนไหลไม่หยุดของสตรีค่ะ นอกจากจะใช้เป็นสมุนไพรแล้วยังนิยมใช้ปลูกเป็นประดับตกแต่งหน้าบ้านอีกด้วยค่ะ ตามความเชื่อว่าว่านกระแตไต่ไม้ เป็นว่านทางด้านเมตตามหานิยมนะคะ มีผลดีในด้านการค้าขาย ทำให้ซื้อขายคล่องอีกด้วยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับต้นกระแตไต่ไม้ มีสรรพคุณมากมายเลยค่ะ ใช้ตกแต่งหน้าบ้านตกแต่งไว้ประดับ และนำมาต้มเป็นยาก็ได้นะคะ ส่วนการปลูกต้นกระแตไต่ไม้หน้าบ้านนั้น รอชมคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวใหม่จะพาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการปลูกต้นกระแตไต่ไม้นะคะ ว่าปลูกยังไงให้สวยนะคะสำหรับวันนี้ใหม่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ